บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
และท่านนายกได้หยิบยกขึ้นมาว่า สืบเนื่องจากมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ว่าด้วยโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ที่รัฐบาลโดยครม.มีมติ อนุมัติเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรเสนอมาว่า รัฐบาลจะช่วยค่าปุ๋ย ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ไร่หนึ่งไม่เกินห้าร้อยบาทและรายหนึ่งไม่เกินยี่สิบไร่ก็แปลว่าสูงสุดช่วยรายละ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท มีเกษตรกรที่จะเข้าข่ายที่จะรับความ ได้รับ เข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งประมาณสี่ล้านหกแสนกว่าราย ปรากฏว่าหลังจากมีมติครม.ออกไปแล้วท่านนายกออกไปในพื้นที่ไปเยี่ยมประชาชนไปตรวจราชการ แล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนสสเนี่ย ได้รับข่าวเรื่องมติครม.นี้ก็ออกไปในพื้นที่แล้วก็สะท้อนกลับมาที่ท่านนายก ท่านนายกก็ได้ยินเสียงตอบสะท้อนจากพื้นที่สสก็รายงานมาแต่ละพรรคก็ได้รับรายงาน ว่าปริยาว่าชาวนาคิดอย่างไร ต่อโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ท่านนายกเมื่อได้ยินก็นำประเด็นนี้มาขอหารือในวันนี้ในที่ประชุมครม.อยู่ในวาระอื่นๆว่าเสียงสะท้อนเป็นแบบนี้ว่าชาวนาเนี่ยมองว่าโอ้ยปีที่ผ่านมาเคยช่วยไร่ละต้องพัน นะรายหนึ่งไม่เกินยี่สิบไร่เท่ากับช่วย สองหมื่น ถูกไหมครับรายละ สองหมื่น ปีนี้ลดเหลือแค่ห้าร้อยต่อไร่ ไม่เกินรายละไม่เกินยี่สิบไร่ก็ช่วยไม่เกินหมื่นบาทเท่ากับช่วยน้อยลงไปต้องครึ่งหนึ่ง นะครับและยังแถม ช่วยไปจ่ายเป็นค่าปุ๋ยไม่ได้ให้ให้เป็นเงินด้วย อย่างนี้ก็แย่สินะครับ ผู้แทนแล้วก็สสทั้งหลายก็กังวลใจว่าชาวนามีความรู้สึกดูเหมือนกับจะผิดหวังว่าทำไมช่วยน้อยจัง แล้วก็ที่ประชุมก็มีการถกเถียงกัน ว่าหลักการเหตุผลทำไมถึงเป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งทำไมถึงไม่ซับซีไดเหมือนปีที่แล้วที่ให้ไร่ละพัน เหตุผลจากการพูดคุยจากการแลกเปลี่ยนในที่สุดก็ตกผลึกได้ข้อสรุปอย่างนี้นะครับว่า พี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับ มีเกือบเจ็ดสิบล้านคนครอบครัวนี้คนเยอะนะครับเราแบ่งกันไปประกอบอาชีพต่างๆทุกอาชีพพี่น้องทุกคนก็อยากจะกินดีอยู่ดี รัฐบาลก็มีหน้าที่ส่งเสริมให้พี่น้อง กินดีอยู่ดีทุกคน อาชีพไหนวงการไหน ที่ดีอยู่แล้วยืนบนขาลำแข้งตัวเองได้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องให้รัฐบาลช่วยทุกคนก็ดูแลตัวเองได้ นะครับแต่อาชีพไหนคนกลุ่มไหนพี่น้องหมู่ไหนที่ ยังเดือดร้อนอยู่ รัฐบาลก็ต้องช่วย ช่วยเพื่อที่จะให้มีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับโดยเฉพาะ กลุ่มอาชีพชาวนาซึ่งเป็นอาชีพที่ใหญ่ที่สุด มีมีสี่ล้านกว่าครัวเรือนคิดเป็นจำนวนประชากรก็ถ้าคูณสี่เข้าไปก็รวมยี่สิบล้านคน นะครับที่ผ่านมาในอดีต ราคาข้าวเปลือกเนี่ย ปกติเนี่ยมันไม่เคยดีเลย ถ้าไม่มีการแทรกแซงนะครับราคาตามภาวะตลาดทั่วไปเนี่ยอย่างข้าวเปลือกเจ้าเนี่ย เกวียนหนึ่งหรือตันหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมาแทบจะทุกปีอยู่ที่ เจ็ดพัน แปดพัน เจ็ดพัน กว่า แปดพัน กว่า ซึ่งเป็นระดับซึ่งเมื่อคูณกับผลผลิตต่อไร่แล้วเนี่ย ชาวนาแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ไร่หนึ่งเหลือน้อยมาก เหลือหลักบางทีแปดร้อย เก้าร้อยต่อไร่บางปีขาดทุนอย่างเก่งที่สุดก็กำไรสักพันกว่า สองพัน ต่อไร่ซึ่งเมื่อคูณจำนวนไร่เข้าไปแล้ว ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยรายได้มันไม่พอ ไม่พออย่างชีพ อย่างปีที่แล้วรัฐบาลเพิ่งเข้ามาเดือนกันยา มันเป็นปลายฤดูนาปีของข้าวเปลือกปีที่แล้ว พี่น้องชาวนาปลูกข้าวไปแล้วบางพื้นที่เก็บเกี่ยวแล้วราคาข้าวก็ไม่ดีโครงการอื่นๆที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ช่วย ในแง่ ในแง่ประสิทธิภาพการผลิตมันก็ยังไม่เกิดผล ดังนั้นเมื่อรอบที่แล้วประมาณเดือนปลายตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะครับครม.ตอนนั้นเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครม.จึงเห็นว่ามีความจำเป็น ต้องซับซิไดซ์ต้องเยียวยา ราคาผลผลิตคือข้าวเปลือกราคาไม่ดีก็เลยมีนโยบายเห็นชอบเมื่อปีที่แล้วให้ช่วยไร่ละพันไม่เกินไร่ละไม่เกินไร่ละยี่สิบไร่ แต่มาปีนี้เนี่ย ตอนนี้กำลังเป็นช่วงต้นฤดูของการปลูกข้าวนาปี ราคาข้าวปีนี้ยังไม่รู้เท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วหลักการอันนี้เนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เดินสายไปพบปะกับผู้นำ สมาคมองค์กรชาวนาเนี่ยนะครับว่า ปีนี้เนี่ยช่วงนาปรังที่ผ่านมา ข้าวเปลือกเจ้าซึ่งปกติ ราคาทั่วไปมันจะตันละ เจ็ดพัน กว่า แปดพัน ปีนี้มันประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวกลบ มันดีกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ด้วยราคาข้าวแบบนี้เนี่ย มันเรียกว่ากำไรที่เหลือต่อไร่มันมันดีพอสมควร มันไม่จำเป็นต้องซับซิไดซ์นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ในเมื่อมันเป็นต้นฤดูถึงแม้มองว่า กรมการข้าวเสนอมาที่กระทรวงเกษตรว่าสงสัยปีนี้ไม่ต้องซับซิไดซ์เพราะราคาข้าวมันดี แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อไม่มีปัญหาเรื่องราคา เราก็ถึงควรจะถึงเวลาที่จะหันมาสนใจเรื่องประสิทธิภาพการผลิต นะครับดังนั้น จึงมีการ เรียกว่าขยับ การบริหารจัดการว่าทำอย่างไรต้นฤดูเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงการซับซิไดซ์เพราะราคาข้าวถ้าเอาราคาข้าวนาปรังที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยมันยังดีอยู่ ดังนั้นต้นฤดูการปลูกข้าวนาปีปีนี้ จึงมีการเสนอว่ายังไม่ต้องพูดถึงว่าราคาข้าวเป็นยังไงยังไม่ต้องเยียวยาเอาเป็นว่าจะทำยังไงให้ผลผลิตมันดี เพราะฉะนั้น วันนี้ที่ประชุมจึงบอกว่าการช่วยครั้งนี้มันคนละเรื่องกับคราวที่แล้วมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ นะครับมันไม่ใช่ว่าเอาโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง มาแทน เพียงแต่รัฐบาลหวังว่า เมื่อปุ๋ยคนละครึ่งแล้วใช้ปุ๋ยคุณภาพที่มันแม่นยำมันเหมาะสมกับ พันธุ์ข้าวแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อผลผลิตดีผนวกกับราคาที่หากว่ามันยังดีอยู่ เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยว รายได้ต่อไร่ ของชาวนา ราคาที่มันดีกว่าเดิม บวกกับผลผลิตที่ดีขึ้นเนี่ย มันอาจจะไม่ต้องซับซิไดเลย นี่อันนี้เป็นแนวคิดของรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นขอถือโอกาสนี้ ได้แถลงทำความเข้าใจครับว่า ขอได้โปรดเข้าใจว่าปุ๋ยคนละครึ่ง กับเรื่องการซับซิไดเมื่อปลายฤดูนาปีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับอันนั้นเนี่ยมันผ่านการผลิตแล้วผลผลิตมันยังไม่ได้การได้รับการ สนับสนุนให้มีการใช้เทคโนโลยีด้านปุ๋ยมาเพิ่มผลผลิต และราคาข้าวมันไม่ดีก็จึงจำเป็นต้องซับซิไดนะครับอันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบโดยทั่วกัน